ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอธิบาย ใบมอบหมายงานนะครับ พูดคุยเนื้อหาสาระแล้วก็ เป็นกิจกรรมนะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะมีการทดลองด้วยนะครับ ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงที่ห้าแล้วนะครับสำหรับใบใบมอบหมายงานนะครับ เพื่อประกอบการเรียนอยู่ที่บ้านของนักเรียนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับซึ่งก็ยังไม่ สามารถที่จะเปิดโรงเรียนได้ตามปกตินะครับมาดูกันเลยนะครับว่าใบมอบหมายงานนั้นมีภาระงานอะไรที่เราต้องรับผิดชอบมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราต้องทำนะครับชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงที่ห้า นะครับจะเป็นชั่วโมงที่ห้าแล้วนะจะเป็นชั่วโมงที่ห้าแล้ว ชั่วโมงที่ห้าเนื้อหาสาระยังคงเป็นหน่วยที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะฮะเหมือนเดิมนะครับแต่เนื้อหาสาระก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ รอบนี้เนื้อหาและกิจกรรมที่เรียนต้องดำเนินการนะครับก็คือเป็นเรื่องของการอ่านเนื้อหากรณีที่สอง กรณีที่สองก็คือว่าเป็นกรณีที่เมื่อมีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุเดียวกันในแนวเดียวกันนะครับแต่ว่ามีทิศทางตรงกันข้าม นะวันก่อนวันวันก่อนหน้านี้ทิศทางเดียวกันนะครับเป็นการศึกษาแล้วก็ทำการทดลอง วันนี้ก็จะเป็นการศึกษา โดยการอ่าน เนื้อหาสาระในกรณีนี้ก่อนนะครับว่า จะเกิดผลอะไรอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ แรง และก็การเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะครับอยู่ในหน้าที่แปดและหน้าที่เก้า ส่วนภาระงานนะครับภาระงานคุณครูเขียนว่าไม่มีหมายความว่านักเรียนอ่านอย่างเดียวครับนักเรียนอ่านเนื้อหาหน้าที่คุณครูบอกอย่างเดียวครับภาระงานไม่มีนะ ส่วนชั่วโมงที่สองจะเป็นชั่วโมงที่หกก็ยังคงอยู่ที่หน่วยที่หนึ่ง ให้เราศึกษาการทำกิจกรรมที่สอง เรื่อง นะเรื่องสังเกตแรงลัพธ์ ของแรงที่มีขนาดไม่เท่ากัน นะซึ่งกระทำต่อวัตถุ ซึ่งกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม นะซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเออหน้าที่สิบ นะครับหน้าที่สิบถึงหน้าที่สิบเอ็ดนะครับและหลังจากนั้นก็ดูคลิปการทดลองซึ่งคุณครูจะเตรียมแลบสำหรับการทดลองซึ่งปรากฏผลชัดเจนนะครับแล้วนักเรียนเอาผลจากคลิปของคุณครูนั้นไป ลงในแบบบันทึกแล้วก็ตอบคำถามนะครับซึ่งในชั่วโมงที่หกนี้จะมีภาระงานนะครับภาระงานก็คือให้บันทึกกิจกรรมเมื่อมีการทดลองครับคุณก็ต้องมีการบันทึกลงในสมุดเหมือนเดิมนะครับเขียนวันที่กิจกรรมที่เรื่องปัญหาสมมติฐานผลการทดลองอยู่หน้าสิบเอ็ดแล้ว นะครับแล้วก็ตอบคำถามหลังกิจกรรมรู้สึกว่ารอบนี้จะมีค้นหาคำตอบอยู่สามข้อ นะครับตามนี้เรียบร้อย นะ เนื่องจากว่า ทำในสมุดกระดาษอืม ทำในสมุดกระดาษ ทำในสมุดนะครับ ทำในสมุดนะครับทำในสมุดทำในสมุด เอาอย่างนี้นักเรียนในส่วนของภาระมอบหมายงานทำในไหนเนี่ยนักเรียนก็ดูก็แล้วกัน ว่ารอบไหนที่นักเรียนส่งสมุดมาก็แสดงว่านักเรียนก็ต้องทำในกระดาษถ้าจะต้องมีภาระงานที่ต้องทำแต่วันไหนที่สมุดอยู่ที่นักเรียนนักเรียนก็ทำลงใน สมุด นะครับทำลงในสมุดได้เลยเพราะว่าคุณครูก็อยากให้งานของมันต่อเนื่องอยู่ในสมุดทั้งหมดนะครับเวลาเก็บคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะครับเอาเป็นว่า คนที่มีสมุดอยู่ที่ตัวเองนะครับก็ทำในสมุดนะคนที่ยังส่งคุณครูอยู่ก็ทำในกระดาษแก้ปัญหาไปนะครับอ้าว จบเรื่องของการอธิบายใบมอบหมายงานนะครับไปดูเนื้อหาของชั่วโมงแรกอ่านเนื้อหากรณีที่สองหน้าที่แปดถึงเก้า นะครับไปดูกันครับ กรณีที่สองนะครับนักเรียนครับกรณีที่สองนะในหนังสือหน้านี้นักเรียนเปิดได้เลยนะครับ กรณีที่สองเขาบอกว่าเมื่อมีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกัน แต่มีทิศทางตรงกันข้ามหมายความว่าแรงอยู่ในระนาบเดียวกันนะก็คือ ถ้าอยู่ในแนวแนวนอนก็คือแนวนอนเหมือนกันถ้าเป็นแนวดิ่งก็คือแนวดิ่งเหมือนกันแต่ทิศทางตรงข้ามนะครับแรงที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ย ทิศทางตรงกันข้ามอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าตอนนี้วัตถุอยู่ตรงกลางแรงที่มากระทำถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันก็คือถ้าเป็นแนวดิ่งก็แนวดิ่งเดียวกันแต่กระทำในทิศทางตรงข้าม ถ้าในถ้าในแนวดิ่งนะขึ้นลงก็ ในทิศทางลักษณะนี้นะครับถืออยู่ในระนาบเดียวกันถ้าอยู่ในแนวนอนก็คืออยู่ในระนาบเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าแรงลัพธ์หนังสือบอกว่าแรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างของแรงทั้งสองหมายความว่าเอาแรงทั้งสองมาลบกันจะได้แรงลัพธ์ นะเพราะแรงลัพธ์ของข้อนี้ไม่ได้เอามารวมกันเหมือนกรณีที่หนึ่ง นะครับ ชัดเจนนะครับซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่มีแรงมากกว่านะแรงลัพธ์ตัวนี้จะมีผลต่อทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเอาแรงสองแรงมา มาลบหรือหาผลต่างกันได้แล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนพิจารณาต่อว่าแรงที่เหลือ นะแรงแรงที่เหลือมีทิศทางไปทางไหน ถ้าแรงที่เหลือนั้นมีทิศทางไปทางซ้ายวัตถุก็จะเคลื่อนไปทางซ้าย ถ้าแรงที่เหลือนั้นมีทิศทางไปทางขวาวัตถุก็จะเคลื่อนไปทางขวา ถ้าแรงนั้นมีทิศทางในแนวดิ่งคือขึ้นบนก็แสดงว่าวัตถุก็จะเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนนะเช่นเดียวกันถ้าแรงลัพธ์หักลบแล้ว เหลือแรงที่มีทิศทางลง ด้านล่างวัตถุก็จะเคลื่อนที่ลงข้างล่างแค่นั้นเองนะครับมาดูตัวอย่างกัน สีน้ำเงินนะครับตอนนี้วัตถุสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับวัตถุสีเหลืองตรงมีแรงมากระทำสองแรงนะครับมีแรงที่หนึ่งสีน้ำเงินนะครับมีทิศทางไปทางขวา ขนาด ยาวกว่านะครับแสดงว่าแรงที่หนึ่งมากกว่าส่วนแรงที่สองมีทิศทางกระทำต่อวัตถุโดยดึงไปทางขวา มีขนาดสั้นกว่าก็แสดงว่าแรงมีขนาดน้อยกว่านะครับเพราะผลต่างแน่นอนถ้าเอาแรงที่หนึ่งมาลบด้วยแรงที่สองแรงที่หนึ่ง นะซึ่งมากกว่าก็จะต้องมีส่วนที่เหลืออยู่ผลต่างก็จะต้องเป็น แรงที่เหลือของแรงที่หนึ่งนั่นเองนั่นหมายความว่าแรงลัพธ์สีชมพูนะครับก็จะมีทิศทางไปทางเดียวกันกับกับแรงที่หนึ่งเพราะแรงที่หนึ่งมากกว่านะครับผลผลลบก็จะเป็นบวกเมื่อผลลบเป็นบวกก็จะมีทิศทางเดียวกับ แรงตัวแรกนะแรงตัวแรกตัวแรกที่ตั้งนะครับก็คือแรงที่หนึ่งนั่นเองนั่นหมายความว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยแรงลัพธ์ที่เหลือนะครับ ไปดู ไปดูต่อนะครับอันนี้ ในกรณีที่สองนะครับก็จะมี อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกรณีที่ วัตถุถูกกระทำด้วยแรงสองแรงเหมือนเดิมในแนวเดียวกันและทิศทางตรงข้ามแรงที่หนึ่ง มีขนาดเท่ากับแรงที่สองนะครับตามรูปที่คุณครูอธิบายนะครับแรงที่หนึ่งจะมีขนาดเท่ากับแรงที่สองถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อแรงทั้งสองแรงมาลบกันเราจะพบว่าแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์นั่นหมายความว่า วัตถุนั้นจะมีการเคลื่อนที่ไหมครับนักเรียน อ่าถูกต้องแรงลัพธ์เป็นศูนย์ก็คือวัตถุไม่ได้ถูกกระทำด้วยแรงใดๆเลยเสมือนว่าไม่ได้ถูกกระทำนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะไม่เคลื่อนจะไม่เคลื่อนที่นะครับก็ ก็ถือว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับเพราะในนี้ก็จะเป็นกรณีที่แรงทั้งสองแรง อยู่ในแนวนาบเดียวกันทิศทางตรงข้ามแต่ว่ามีขนาดแรงเท่ากันนะครับก็จะเกิดผลตามนี้ซึ่งเดี๋ยวในการทดลองนะครับนักเรียนก็จะมีตัวอย่างที่จะให้นักเรียนได้ ตรวจสอบนะครับพิสูจน์ตรวจสอบกันทั้งทั้งสองกรณีกรณีที่แรงสองแรงไม่เท่ากันแล้วก็กรณีที่แรงทั้งสองแรงเท่ากันก็จะเกิดผล ตามที่คุณครู พูดจริงหรือไม่นะครับเราไปพิสูจน์กันครับในกิจกรรมทดลอง ออกมาต่อกันที่ ศึกษากิจกรรมที่ สองกันเลยนะครับศึกษากิจกรรมที่สองก่อนที่จะดูคลิปการทดลองนะครับมาศึกษากิจกรรมที่สองก่อน มาดูว่าปัญหาคืออะไรกิจกรรมเป็นอย่างไรและเราจะตั้งสมมติฐานว่าอย่างไรอุปกรณ์อย่างไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีแนวทางในการบันทึกผลการทดลองอย่างไรในหนังสือก็จะมีตัวอย่างให้เรียบร้อยนะครับก็ไม่ยากนะครับ กิจกรรมที่สองสังเกตแรงลัพธ์ของแรงที่มีขนาดไม่เท่ากันนะกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามนะครับปัญหาของกิจกรรมนะครับก็อยู่ในหนังสือแล้ว แรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากันมีทิศทางตรงกันข้ามกระทำต่อวัตถุจะเกิดผลอย่างไรอันนี้ก็คือคำถามหรือปัญหาที่เราจะต้องหาคำตอบ นะครับ ปัญหาก็คือคำถามปัญหาก็คือคำถามนะที่นักเรียนจะต้องถามตัวเองแล้วก็จะต้องหาคำตอบไปได้จากการทดลองนั่นเองนะครับก่อนที่จะทำการทดลองนักเรียนต้องลองคาดเดาดูสิครับว่าปัญหาที่ตั้งไว้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไปตาม ทฤษฎีหรือหลักการที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วในรูปแบบไหน ให้นักเรียนลองตั้งสมมติฐานนะครับผลการตั้งสมมติฐานก็จะเป็นการคาดเดาจากปัญหาที่เราที่เราตั้งนั่นเองนะครับผลแรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากันมีขนาดไม่เท่ากันและมีทิศทางตรงกันข้ามกัน กระทำต่อวัตถุจะเกิดผลอย่างไรนักเรียนคิดว่าจะเกิดผลอย่างไรนักเรียนก็เขียนอธิบายไป วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะเกิดผลอย่างไร วัตถุจะเคลื่อนที่ไหมหรือเคลื่อนที่ไปทางไหนหรือไม่เคลื่อนที่ก็แล้วแต่นักเรียนลองคาดเดาดูนะครับแล้วเขียนไว้ในหัวข้อของสมมติฐาน ไปดูอุปกรณ์เพื่อไม่เสียเวลานะครับไปดูอุปกรณ์กระดาษแข็งหนึ่งแผ่น นะ แท่งไม้ ตะปูสองตัว เชือกสองเส้นน็อตตัวเมียขนาดเท่ากันเก้าตัว ตะขอ สองอัน เมล็ดเออเม็ดพลาสติกหนึ่งถุง ตัวหนึ่งตัวค้อนก็ตามหนังสือนะนักเรียนก็ดูตามหนังสือไปเลยคุณครูคงไม่อ่าน คือสรุปคร่าวๆแล้วก็คือขั้นตอนของการทดลองก็คือ ให้เราพับกระดาษเป็นกล่องนะเป็นกระบะนะเป็นกระบะสำหรับใส่ สำหรับใส่เม็ดพลาสติกนะครับหลังจากนั้นก็เอาแผ่นไม้ นะฮะยึดด้วยตะปูสองตัวนะครับเอาไปตั้งบน เม็ดพลาสติกที่อยู่ในกระบะอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ผูกเชือกไขว้ทั้งสองข้าง นะครับแล้วเราก็ทดลองด้วยวิธีการสังเกตลักษณะของไม้ว่ามีการเคลื่อนที่ไปในทางไหนโดยการ แขวนน็อตตัวเมียที่ให้เตรียมเมื่อกี้นะครับ ไปที่ปลายเชือกทั้งสองข้าง นะครับซึ่งแต่ละข้างจะมีจำนวนน็อตกี่ตัวอย่างไรก็เป็นไปตามตารางบันทึกผลการทดลองนักเรียนก็ไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับอันนี้คุณครูแม่อธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะ เพราะนักเรียนก็ดูเองได้ รูปในหนังสือก็เป็นรูปแบบลักษณะของการเตรียมชุดการทดลองนะครับ ตามรูปนะครับมีแท่งไม้ตะปูเม็ดพลาสติกกระบะนะวางในแนวที่ ปรากฏตามรูปหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำการทดลองก็จะต้อง เป็นไปตามเงื่อนไขในตารางบันทึกผลนะครับให้ด้านซ้ายใช้น็อตศูนย์ตัวด้านขวา ใช้น็อตหนึ่งตัวนี่หมายถึงว่าการทดลองครั้งที่หนึ่ง นะครับเลยดูการเป็นการเคลื่อนที่ของไม้ไปทางไหน การทดลองที่สองทางซ้ายน็อตหนึ่งตัวทางขวาน็อตหนึ่งตัว การทดลองที่สามทางซ้ายน็อตหนึ่งตัวทางขวาน็อตสองตัวนะก็เขียนไว้ชัดเจนหมดนะครับเวลาเรียนทดลองนักเรียนก็ทดลองทีละ ทีละครั้งแล้วก็บันทึกผลไปให้เสร็จในแต่ละรอบโดยการบันทึกอะไรในตารางบอกว่าทิศทางที่แท่งไม้เคลื่อนที่ เวลา ที่ถึงขอบ นะลองดูด้วยว่า ต้องจับเวลาด้วยแสดงว่าถ้าให้นักเรียนบันทึกผลเป็น เวลาที่ถึงขอบนะก็ดูจากคลิปก็แล้วกันว่าเดี๋ยวระยะเวลาในการเคลื่อนที่ไปจนถึงขอบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับประมาณเอาก็แล้วกันถ้าว่าไม่ สามารถวัดออกมาเป๊ะนะครับก็จะมีการทดลองอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครั้งก็แสดงว่านักเรียนต้องทดลองเจ็ดรอบนะครับซึ่งเดี๋ยว จะดูจากคลิปคุณครูเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะเพราะในระหว่างที่นักเรียนศึกษานี่นักเรียนก็ทำตารางบันทึกผลอะไรในสมุดไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปดูคลิปนะครับแล้วก็เอานำผลที่ได้จากคลิปมาบันทึกผลก็คงไม่ยากนะครับนักเรียนสำหรับ งานภาระงานในครั้งนี้นะครับอย่าลืมท้ายกิจกรรมการทดลองนะครับมีค้นหาคำตอบด้วยนะครับรอบนี้มีอยู่สามข้อ นะค้นหาคำตอบมีสามข้อลอกโจทย์ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ตอบ ให้เป็นไปตามหลัก ทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ยึดเอาผลการทดลองเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าทดลองไปแล้วแต่เวลาตอบคำถาม นึกเอาเองนะและตอบมาให้มันมีหลักการ นะครับให้ให้เห็นว่า คำตอบที่หนูตอบมาเนี่ยมันมี หลักการมีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมาเขียน นะครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า นะครับสำหรับภาระงานในรอบหน้าเป็นอะไรนั้นก็ค่อยติดตามกัน นะครับหวังว่าคงจะ เข้าใจและก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับสวัสดีครับ เอาละครับเรามาชมคลิปการทดลองกันนะครับตอนนี้คุณครูก็เชื่อว่านักเรียนก็คงจะได้ศึกษา รูปแบบของกิจกรรมแล้วนะครับว่ามีขั้นตอนในการทดลองอย่างไรแล้วก็เราจะบันทึกผลอะไรกันบ้างนะครับเอาล่ะคุณครูก็ ดูเปิดคลิปให้นักเรียนดูเลยนะครับตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ครับต้องมีถุงนะ ต้องมีถุงสำหรับใส่น็อตนะครับในรายละเอียดของการทดลองอันนี้เป็นเม็ดโฟมนะแต่คุณครูใช้เม็ดพลาสติก น็อตคุณครูไม่ซื้อนะเพราะว่าเป็นการประหยัดก็เลยใช้ลูกแก้วที่มีอยู่แล้วแทนน็อตนะครับผลตัวน็อตจำนวนตัวน็อตก็จะเท่ากับจำนวนของลูกแก้วนะครับคุณครูใช้ลูกลูกแก้วแทนแทนตัวน็อตนะไม่ต้องซื้อเพราะลูกแก้วมีอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นแท่งไม้มีน็อต อ่าขันแทนตะปูนะที่จริงต้องใช้ตะปูตอกหัวท้ายนะครับเพื่อผูกกับเชือกคุณครูก็ใช้ตัวน็อตนะซึ่งมันมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อนะครับเป็นการประหยัดครับก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับเศรษฐกิจอย่างนี้ภาวะอย่างนี้นะครับอะไรที่หามาแทนได้ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้อง ต้องทำไปนะครับแต่นักเรียนต้องต้องดูอย่างเข้าใจนะครับว่าแต่ละขั้นตอนนั้นอุปกรณ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงและทดแทนอะไรกันเราไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามหนังสือทั้งหมดนะครับตอนนี้ผูกเชือกเข้ากับตัวน็อตที่ผูกกับไม้ทั้งสองข้างแล้วก็กล่องที่เป็นกระบะนะครับคุณครูใช้เป็นถาดพลาสติกนะยืมของคุณครูสุนิสามานะครับก็ไม่ต้องไปนั่งทำให้เสียเวลานักเรียนเอาง่ายๆครับเพราะมันเป็นเพียงแค่เอาเม็ดโฟมใส่ลงไปข้างในนะครับแล้วก็ใช้เพื่อการทดลองเท่านั้นเองนะไปเสียเวลานั่งทำกล่องเองทำไมครับก็แก้ปัญหาได้หมดนะวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์สอนให้เราได้ ฝึกทักษะในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วยังรู้จัก กระบวนการแก้ปัญหาด้วยที่สำคัญนะครับตอนนี้ผูกเชือกความยาวเชือกต้องให้เท่ากันนะจะได้ไม่เป็นปัจจัยที่เป็นตัวแปร กระทบต่อผลการทดลองนะเดี๋ยวคุณครูใช้กล่อง รองให้สูง นะเราจะได้เห็นผลกันชัดเจน นะฮะแท่งไม้วางในกระบะนะเดี๋ยวก็จะมีเม็ดเม็ดโฟมซึ่งคุณครูใช้เม็ดพลาสติกนะครับใส่เข้าไปข้างในนะตอนนี้กำลังจัดเตรียมมุมกล้อง นะมุมกล้องแล้วก็อุปกรณ์นะครับตอนนี้ทุกอย่างเซตอยู่บนกล่องทั้งหมด สิ่งที่เราเรียนต้องสังเกตนะครับก็คือทิศทางของไม้ถูกไหมครับแล้วก็เวลา นะเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนนะอันนี้คือเม็ดพลาสติกนะคุณครูไม่ได้ใช้เม็ดโฟมนะเพราะว่าเม็ดพลาสติกมันมีอยู่แล้วเป็นของของลูกชายนะครับเป็นเป็น เม็ดกระสุนปืนอัดลมนะก็เหลืออยู่ก็เอามาเอามาใช้แทนก็แก้ปัญหาไปนะครับใช้แทนได้ไม่ต้องซื้อเม็ดโฟมนะครับ อ่าครับก็เกลี่ยไปให้ทั่วๆนะครับในกระบะนะในถาดนั่นเองแล้วก็วางแท่งไม้ลงไปด้านบนนะครับวางไปอย่างนี้ให้เข้ากลางนะ เกลี่ยเกลี่ยเม็ดโฟมให้กระจายทั่วๆ เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อ ลด แรงเสียดทานระหว่างแท่งไม้กับพลาสติกนะครับให้มันลื่นนั่นเองนะครับเพราะเดี๋ยวผลการทดลองของเรานั้นมันจะต้อง ไม่มีแรงอื่นมามามีผลต่อการทดลองมันเราต้องการลดแรง กดระหว่างพื้นกับพลาสติกนะครับก็เลยต้องใช้เม็ดโฟมการระยะดีนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะให้ห่างจากขอบกระบะ ข้างละเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ผูกเชือกนะคุณครูจะผูกถุงเข้ากับที่ปลายเชือกอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ใส่ ใส่ใส่น็อตหรือว่าใส่ลูกแก้วนะครับใส่น็อตหรือว่าใส่ลูกแก้วพอเราปังตะขอที่ปลายเชือกปลายเชือกมัน มันเราไม่สามารถ ใส่วัตถุที่มันไม่มีหูได้ครูก็เลยใช้ถุงพลาสติกนะแต่ถุงพลาสติกมันยาว นะครับก็ตัดไอ้สั้นแล้วก็ผูกท้ายนะก็ง่ายๆเห็นไหมกลายเป็นถุงแขวนซ้ายขวานะครับเป็นซ้ายขวา ผลเวลานักเรียนบันทึกผลทดลองก็ต้องสังเกตแท่งไม้นะคุณครูขีดตามเครื่องหมาย mark ตรงกลางแล้วกันว่านั่นคือครึ่งหนึ่งของของไม้นะ นะเป็นเป็นตำแหน่งตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางนั่นเองเป็น center ของมันนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นชัดเจนว่าตำแหน่งไหนไปทิศไหนนะครับทางขวา นะคุณครูเขียนทำลูกศรประกอบไปด้วยแล้วนะทางซ้ายหมายถึงทางทางทางซ้ายมือนะทางซ้ายมือแต่หน้าจอนักเรียนอาจจะ อา อาจจะไม่ตรงกันนะแต่ให้ให้ให้ดูจากรูปให้ดูจากภาพในวิดีโอนะคุณครูชี้ให้ดูแล้วลูกศรเวลาบอก มาการทดลองแรกเลยครับ test ครั้งที่หนึ่งทางซ้ายเป็นศูนย์ทางขวาเป็นหนึ่งนะครับ จำนวนน็อตหรือจำนวนลูกแก้วนะครับ ก็เห็นผลแล้วนะครับว่าแท่งไม้เคลื่อนไปทางไหนบันทึกผลในตารางบันทึกผลเลย นะครับคุณครูบอกแล้วว่าก่อนดูคลิปให้เตรียมตารางบันทึกผลต่อไปทดสอบครั้งที่สองในการทดลองของเราทั้งหมดมีเจ็ดการทดลองนะมี test เจ็ดครั้งครั้งที่สอง ครั้งที่สองจำนวนลูกแก้วข้างละหนึ่งหรือจำนวนน็อตข้างละหนึ่งตัวใส่พร้อมกัน นะฮะเลื่อนไม้มาอยู่ตำแหน่งกลางก่อนนะครับทุกครั้งแล้วก็กดเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่สามารถใส่ ลูกแก้วได้พร้อมกันนะและหลังจากนั้นจึงจะปล่อยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับแท่งไม้บันทึกผลไปเลยถ้าเปลี่ยนแปลงบอกว่าไปทางทิศไหนถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็เขียนว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับต่อไป เป็นการทดสอบครั้งที่สามนะครับ test สาม นะ test สามจำนวนลูกแก้วหรือจำนวนน็อตที่ใช้ลูกแก้วนะครับข้างซ้ายหนึ่งข้างขวาสอง เลื่อนไม้มาอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับกดไว้ก่อนตอนที่ใส่ลูกแก้วลงไปนะครับ กดเอาไว้ใส่ด้านซ้ายก่อนหนึ่งลูก ด้านขวา ลูกแก้วสองลูกนะครับผลเป็นอย่างไรนักเรียนสังเกตนะครับเตรียมบันทึกผลด้วย ดูไม้นะครับ อ่า บันทึกผลคุณครูไม่บอกว่าไปทางไหนนะครับนักเรียนดูเองเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นบอกแล้วลูกศรถ้าชี้ไปทาง ด้านไหนหมายถึงทิศไหนหรือด้านไหนขวาด้านไหนซ้ายเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับต่อไปเป็นการทดสอบเทสครั้งที่ ครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่ในตารางของนักเรียนจะใช้ลูกแก้วทางซ้ายมือหรือน็อตทางซ้ายมือสอง สองตัวลูกแก้วสองลูกนะครับขวามือก็จะเป็นลูกแก้วสาม สามลูกนะครับ กดเอาไว้ กดแท่งไม้ไว้กันเลื่อนก่อนนะครับตอนแรกแล้วก็ใส่ลูกแก้วลงไปในถุงนะครับเกือบหล่นนะ ใส่ไปแล้วกดไว้ใส่ทางขวาด้วย ทางขวาสามลูกทางซ้ายสองลูกดูผลครับ อ่านะครับ ได้นะปรากฏผลนะ คราวนี้เอาออกนะครับเอาออกทุกครั้งครับเอาออกทุกครั้งแล้วก็เลื่อนไม้ไปอยู่ตำแหน่งกลาง แล้วก็เตรียมน็อตหรือลูกแก้วในปริมาณใน ที่กำหนดในตารางนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบครั้งที่ห้าแล้วนะครับบันทึกผลกันทันไหมถ้าไม่ทันก็กดหยุดแล้วนักเรียนก็บันทึกแล้วก็ดูต่อนะครับทดสอบครั้งที่ห้านะครับจะใช้ลูกแก้วหรือน็อตทางซ้ายมือสามตัว นะหรือลูกแก้วสามลูกทางขวาสี่หรือลูกแก้วสี่ลูกนั่นเองนะครับ กด ไม้ไว้ตำแหน่งกลางใส่ลูกแก้วหรือใส่น็อตไปเรียบร้อยเอาจะหลุดนะก็ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใส่ลูกแก้วให้พร้อมนะครับแล้วก็ปล่อยมือ เมื่อพร้อมนะครับปล่อยมือเมื่อพร้อม อันนี้เป็นการทดสอบครั้งที่ ที่ห้านะครับเอาดูผลครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จบไปสำหรับเทสห้าการทดสอบครั้งที่ห้าต่อไป เอาลูกแก้วออกนะครับเอาลูกแก้วหรือน็อตออกจากถุงก่อนที่จะมีการ ทดลองใหม่นะครับ แล้วก็เลื่อนไม้ไปไว้ตำแหน่งกลางเหมือนเดิมนะครับ เตรียมง่ายๆครับอุปกรณ์นะครับที่จริงเราก็สามารถเตรียมเองได้ที่บ้านนะครับเราอุปกรณ์ผมเชื่อว่าน่าจะหาได้ แต่ไม่มีเม็ดโฟม เราจะทำยังไง ถ้าไม่มีเม็ดโฟมอาจจะใช้น้ำก็ได้ ลอยให้มันลอยอยู่ในน้ำต่อไปทดสอบครั้งที่หก ทดสอบครั้งที่หกนะครับ ถุงด้านซ้ายมือใส่ลูกแก้วหรือใส่น็อตทั้งหมดสี่ สี่ตัวหรือสี่ สี่ลูกทางขวามือลูกแก้วใช้ไปห้า นะครับสี่ต่อห้านะครับ คิดว่าผลจะไปทางไหนครับนักเรียน ไม้จะเคลื่อนที่ไปทางไหนสำคัญเราสังเกตว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของไม้เนี่ย มันจะ ไปในทิศทางใดเสมอ นักเรียนลองหาแรงลัพธ์ดู ในเนื้อหาเมื่อกี้อธิบายแล้วแรงลัพธ์ของแรงที่มีทิศทางตรงกันข้ามออกมาลบกัน เมื่อลบแล้วผลเป็นอย่างไรและเทียบกับทิศทางอ่าคราวนี้สี่ต่อห้าทิศทางก็จะเคลื่อนไปทางห้า นะครับ ก็บันทึกผลไปนะครับ เสร็จสิ้นนะการทดลองครั้งที่หกต่อไปเป็นการทดลองครั้งที่เจ็ด นะครับเป็นการทดลองครั้งที่เจ็ด นะครับครั้งที่เจ็ดจะใช้ ลูกแก้วทางซ้ายมือ ทั้งหมดกี่ลูกครับ ทางซ้ายมือ ซ้ายมือกี่ลูก ถ้าดูแล้วก็ตอบไปด้วยห้าลูกทางขวามือเป็นสี่ คิดว่าไม้จะเคลื่อนไปทางไหนครับแรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่ คิดตามไปด้วย บันทึกผลที่เห็นคือแท่งไม้เคลื่อนที่ไปทางไหนแต่ว่าแรงลัพธ์เราต้องคิดนะต้องผ่านกระบวนการคิดมันไม่เห็นตัวเลข ปรากฏขึ้นมาจากการทดลองแน่นอนนะครับ เมื่อพร้อมก็ดูแท่งไม้ครับว่ามีทิศทางไปทางไหน ห้าต่อสี่นะครับห้าต่อสี่ทดสอบครั้งสุดท้าย ไปทาง ไปทางไหนครับสังเกตนะครับว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของไม้ นะ จะไปในทิศทาง เดียวกันสอดคล้องกันสัมพันธ์กันหรือไม่ ทั้งการทดลองทั้งหมด เจ็ดการทดลอง นะครับก็ให้นักเรียน ก็ให้นักเรียน เอาผลการทดลองนะครับเอาผลการทดลองของนักเรียนนั้นไปลองคำนวณหา แรงลัพธ์ดู นะลองเอา ผลการทดลองแต่ละแต่ละเทสเนี่ยแต่ละเทสในแต่ละทดลองเนี่ยลองมาหาแรงลัพธ์ดูครับ ว่าค่าของแรงลัพธ์กับทิศทางการเคลื่อนที่ของไม้เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหม นะเพราะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องเอาไปใช้ในการตอบคำถามด้วย เอาละครับการทดลองของเราวันนี้ก็จบสิ้นคุณครูก็เตรียมคลิปสำหรับให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองอยู่ที่บ้านด้วยวิธีการ on hand นะก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนก็คงจะเข้าใจ นะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง นะครับได้เป็นอย่างดี นะครับเราคงจะเจอกันแล้วก็เรียนกันในรูปแบบที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ถ้าสถานการณ์โควิดมัน เบาบางลงเราก็คงจะได้มาเจอกันขอให้ทุกคนโชคดีครับดูแลสุขภาพและก็เรียนรู้อย่างมีความสุขสวัสดีครับ